สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์มาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญชนิด 20 บาทค่ะ เป็นโลหะสีขาว เป็นเนื้อทองแดงผสมนิกเกิล ตัวเหรียญไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร ส่วนขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 32 มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญค่ะ จะมีพระรูปของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ชุดลำลอง พระอังสาเบื้องซ้ายประดับเข็มพระราชทาน เนื่องในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี 9 มิถุนายน 2549 ค่ะ ภายในวงขอบเหรียญทั้งเบื้องล่างนะคะ จะมีข้อความคำว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่วนทางด้านหลังของเหรียญค่ะ จะมีข้อความคำว่า Awarded to Her Royal Highness Princess มหาจักรีสิรินธร 2015 ทางเบื้องบนของข้อความดังกล่าว จะมีรูปเหรียญรางวัลความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ และเบื้องล่างของข้อความดังกล่าวนะคะ จะมีรูปช่อมะกอก ภายในวงขอบเหรียญทางเบื้องบนค่ะ จะมีข้อความคำว่า รางวัลความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ 27 สิงหาคม 2558 และทางเบื้องล่างของวงขอบเหรียญก็จะมีข้อความบอกราคาว่า 20 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขไทย และมีข้อความคำว่าประเทศไทย โดยจะมีลายดอกประจำยามคั่นอยู่ระหว่างข้อความเบื้องบนกับข้อความเบื้องล่างทั้งสองข้างค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญ 20 บาท องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ